วันนี้พบกับช่องหัวหินสไตล์ออนแอร์
พี่เอ็มมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกเป็นไง
ครั้งแรกก็ฟิตๆหน่อย
นี่
มาด้วยกันต้องลงด้วยกัน
ไอ้โม่ทำไมเนี่ย
โดนเมื่อหลอก เมื่อจะอยากตะ โดนแม่หลอก เมื่อจะอยากตะแคงหมดเลย ข้าหมดเลย
ขอสามเข่าได้ครับพี่
กูไม่กูไม่เข็ด